เหมือนทางนั้นโอเค get ละพอเอต่อ get ละ
อันมีตุ้มหู ใส่ไปแล้วไม่เคยได้คืนเลย
เอาไปขายต่อ ก็มันช้าไปแล้วมันหายไปแล้วอ่ะก็ตอนแรกเก็บไว้ให้แล้วมันใช้เวลานานเกินมันก็หายอะสิ
ก็เอามาคืนสิ เหลือตุ้มหูอยู่ไม่กี่อันจะซื้อ
สวัสดีน้องซีเจด้วยนะ
เตรียม
สวัสดีทุกคนครับพี่เคยเรียนอยู่ วิทยาลัยอะไร จันเกษมยายหนูอยากเจอพี่มากเลยก็พายายมาสิ พายายมาโลด
เดี๋ยวเอามาคืน
บ่าย 2:30เราจะไปแล้วเรามาไลฟ์สดแบบกรุบกริบแบบน่ารัก แบบทักทาย say hello goodbye ขอบคุณครับคุณแม่ครับ พี่เคยเรียนสาขาอะไรคะ
ฮัลโหลจ้า ค่ะ
วิทยา คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์
อ๋อมีค่ะแม่ อยู่หน้าทางเข้าเลยโบแจ้งเลขทะเบียนรถไปแล้ว ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะ ใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยจันเกษมพี่ผมเรียนอยู่
สวัสดีค่ะ
คืออาจจะไม่ได้เจอกันหรอกครับพี่กับใครกับเชื้อเพราะว่า ทำงานแล้วก็เราไม่ค่อยได้เข้ามหาลัยนะ แล้วคนในมหาลัยมันเยอะไง พี่รับปริญญาตอนไหนคะ ปีหน้ารับแล้วคือตอนนี้เรียนจบแล้ว รับปีหน้าละ ถ่ายรายการอะไรครับวันนี้พี่ไปงานหนูไปงานแถวพระรามเก้า โทรหาเพื่อน เพื่อนซันอยู่เกาหลียัง ไม่ได้โทรเลยเห็นเขามีความสุขก็โอเคละนะไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร277ใจโอเคขอบคุณครับ ตาสวยมากไฮไฮขอบคุณครับ ยายหนูเปิดฟังเพลงพี่ทุกวันเลยค่ะก็ถือว่าดีงามนะยายเป็นคนเทสดี
อืม
ยายเป็นคนเทสดีและรสนิยมทันสมัย ขอบคุณครับใจส้มฮะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกินข้าวแล้วเนอะกินแล้วแต่ยังไม่ค่อยตื่นดีนัก ปีหน้าครับพี่อันคืออะไรอะ
ดีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า ปีหน้าไหม
ไม่รู้ มานานยัง เพิ่งมาครับ มีแผนเอาน้องชายประกวดบ้างไหมคือพติกเขาไม่ค่อยมาทางนี้สักเท่าไหร่ กำลังเก็บเพลงนิยามของน้ำตาของพี่นะครับเนี่ยคนเก่ง มีความพัฒนาเรื่อยๆเพลงนี้ไม่ยากเลยหนู ไม่ยากหรอวะก็ได้อยู่ยากอยู่เพลงเป็นเพลงอารมณ์ไงยากอารมณ์ วันนี้แสดงที่ไหนครับวันนี้แสดงที่ห้างฟอร์จูนฮะหนูกลับกรุงเทพยังคะกลับแต่เมื่อวานแล้วแม่บินกลับมาเลยฮะน้องโบมาด้วยไหมคะดูหน่อยค่ะ ตอนนี้สภาพน้องโบยังดูไม่โอเคไม่สามารถถ่ายให้ดูได้เพราะเดี๋ยว ในไลฟ์สดจะตัด <laughs> ปากชมพูสวยขอบคุณครับ ถึงรถไฟละ รถไฟฟ้าละ จะไปหาน้อง สรุปไม่ได้ไปละเอาหน่อยเวอร์อยากฟังเพลงผิบานที่ใจครับร้อนยังไงนะผิบานที่ใจเนี่ย ฟิลเตอร์ก็ไม่ช่วยบอกโบพี่บางบอกฟิลเตอร์ไม่ช่วยเหรอโบ
เขาไม่ใส่แล้วค่ะ
หนู
ใส่ไปก็ไม่ช่วย
นี่เราอะไรฟัง หนูแต่งหน้าเสร็จทำผมเสร็จปุ๊บหนูโทรหาโบบอกโบมารับฉันด้วยตรงชั้น3ถามโบว่าโบอยู่ไหนเนี่ย โบบอกอ๋อฉันอยู่ชั้น G ข้างล่างชั้น1โอเคหนูก็มายืนรอแล้วทีเนี้ย หนูก็เลย คือไอ้ประตูเนี่ยมันจะต้องใช้บัตรติดใช่ไหม แล้วมันไม่มีบัตรแล้วไม่ใช่พนักงาน เราก็รอแล้วก็เล่นประตูไปคราวนี้คนอยู่ข้างประตูเขามาเปิดให้
เออ
เขาเลยมาเดินเข้ามาตรงออฟฟิศ พอเดินมาเสร็จปุ๊บ ก็ก้มไปดูน้องๆเขาถ่ายรูปกันข้างล่างอะนะ ว่ามันทำท่าอะไรกันทีนี้เสร็จปุ๊บมองไปที่ประตูเวิร์กพอยต์ใครว่าลงรถมาแล้ววิ่งไปเลย วิ่ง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 ไอ้โบ คือมันเพิ่งถึง
โป๊เลยอ่ะ
เพลงพี่ร้องยากเกือบทุกเพลงเลยแต่น้องพยายามจะเก็บนะครับรอฟังด้วยนะครับพี่ได้เลยได้เลยหนูโอ้ทำได้อยู่แล้วแหละระดับซีเจ เนาะ เสียงหวานอยู่แล้ว โบเพิ่งมา
คือแบบอุตส่าห์ว่าเนียนสุดแล้ว
ความลับไม่มีในโลกหรอก
คิดว่าเราเนียนสุดแล้ว
ศิลปินถึงก่อนทุกวันไหมพี่ปางถาม
ไม่ไม่ไม่มีทาง
ไม่มีทาง ไม่มีทางกลับไม่มีทางไป ให้เธอลุ่มหลงว่าเจอโลกงอน ของฉันจากนี้ ในยามราตรี ให้เธอหลับไหล ที่พบกับฉั
อยากนอนมาก
น อดไปหาเลยเศร้า อีกทีมีงานเมื่อไหร่โบงานเราอ่ะอีกทีเมื่อไหร่26หรือ
นี่บอกงานปิด ปีเดือนหน้า
27 28อ๋อไม่ได้เดือนหน้าเนาะ
เดือนหน้าเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตคอนอะไรอีก
ก็จะ 30คอนเสิร์ต
อยากฟังนิยามคอนเสิร์ตอะไรไม่ใช่นิยามน้ำตาในคอนเสิร์ตบ้างลูกครับ ไม่ร้องอะครับเพราะว่า ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้
จะบอกเขาว่ามันไม่ยากนะหนูเพลงนี้มันไม่ยาก
อยากเจอพี่จันเดี๋ยวได้เจอหนูรอมารายการเพราะถ่ายVTR แล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็เจอกัน นะ เราตั้งใจซ้อมเพลงเต็มที่ แม่ยังไม่กลับจากอุดรเลยแฮ่แฮ่จริงหรือเปล่า แต่เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งที่งานสวนคุณย่า เอาแล้วไงงานสวนคุณย่าที่ไหน
ที่เราหลงทางเหรอ
งานสวนคุณย่า
สวนย่าจันทบุรีเหร
ใช่ปะ
อย่าโฉนดเหรอ
จันทบุรีป่ะครับ ย่าโฉนดป่ะ ใช่เอ้ยเก่งมากเพราะว่าชื่อ TikTok พี่เขาชื่อว่าสวัสดีจ้างานบ้านที่รัก เราก็เลยไม่ทราบว่าเขาเป็นไผ
ชอบทำงานบ้านเหรอคะ
คุณพี่ชอบทำงานบ้านเหรอครับดีเลยหนูไม่ชอบ
หาคน
แต่ทำได้นะแต่ไม่ชอบเพราะว่าขี้เกียจ
อืมแฟลชไดรฟ์มันอยู่ตรงนี้วะ
เชื่อไหมตอนฉันเรียนม.ปลายแฟลชไดรฟ์ฉันมีเป็นร้อยอะ
เออ
หายเรื่อยอะฉันซื้อใหม่ฉันก็เจออันเก่า พี่อันชื่ออะไรคะชื่อไอ้จอน
ตกใจพี่อั้นชื่ออะไรคะ
โอ้ยอย่าไปตกใจทำไปตกใจอยู่วงการบันเทิงทำไปตกใจมุกแบบนี้ เคยเห็นพี่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกอ้าวอันหลงทางรักไหมลูก หลงตอนนี้เป็นหูฟังหายแทนนั่นสินี่หูฟังหนูหายไปเนี่ย
นี่เหรอวะ
มาฟอร์จูนใช่ไหมครับวันนี้ใช่จ้า เออ หันหน้าไปทางนู้น
หันไม่ทัน
พี่ไรอัง ไม่มีเลยค่ะ วันนี้ได้ดูเมื่อไหร่ไอ้จ้อนจะเล่นคอนดิกคือ เขาหามาไอ้จ้อนกันแหละ คือจ้อนมันไปต่างประเทศ ขอทุนละหนึ่ง เคยเจอพี่ที่แฟชั่นไอแลนด์ ขอบคุณครับอ๋อ มาก่อนนะ ร้องข้ามกำแพงคู่กับคุณโอสนุกไหม
โอ้เลย
ลีโอไม่เคยไปร้องข้ามกำแพงคู่ลีโอเลยนะ ยังไม่เคยครับ เคยไหมไม่เคยเนาะฉันไม่ค่อยได้นี่
ไม่เลย เมีย
ว้า
รู้หนูแบบนี้ออกรายการคู่
อดเจอพี่จ้อนเลย ให้จ้อนมันพักผ่อนไปก่อนตอนนี้ น้องโบน่ารักขึ้นมากเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณ
นิสัยใช่ไหมครับ
คือนิสัยน่ารักอยู่แล้วค่ะตอนนี้หน้าตา
พี่เลอัน หนูน้ำมนต์เองค่ะคอนเสิร์ตสนุกมากขอบคุณนะ คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมถ้ามีโอกาสก็มาดูกันอีกครั้งได้นะจะเป็น เมื่อไหร่ไม่รู้เนาะ รอ
ลองรอก่อน
พี่อันอายุเท่าไหร่คะ22ครับผมวันนี้ร้องกี่โมงครับ
น้องน้องมีมา
นี่รู้ไหมฉันถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ทำเสียงว่า เป็นคนแบบว่าซุงมาก
หันไปเจอน้องน้องหล่อมาก
ซุงเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแซค
ไม่เห็นรู้เลยทำอะไรครับ
สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่นะ
อุ๊ย เกือบแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่คือไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรกันนะ
หล่อไหมอ่ะ
ก็อยู่ไหนอะเดินมายังโอเค
เนี่ยผมชอบน้องมากเลยนะ แกคนเนี้ย
ไม่ง่าย
อย่าไปเล่นกับใจคนแก่เยอะลูก สร้อยคอสวยจังไม่ใช่ของหนูหรอก แค่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ไม่ไหวจะร้องนะวันนี้ไม่มีแรง ดูที่ด้านเดี๋ยวก็ปากแดงเดี๋ยวก็ปากไม่แดงยังไงวะฟิลเตอร์เนี่ย ฉันใส่หรือไม่ได้ใส่ คือตอนแรกฉันไม่ได้ใส่แล้วมันก็มาเองนะ
อะไรนะ
อ่ะเช้านี้ดีกว่า เล่นกับใจคนแก่คือเขาหรือเรา ละไว้ในฐานที่เข้าใจ สะใจสะใจ
เข้าตัวเอง
เห็นไหมในจับปากอยู่เนี่ย
เอาชนะ
วันนี้ แม่เปิ้ลไม่ได้ไปนะไม่เป็นไรจ้าขอบคุณนะครับพี่นุ้ยเป็น TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok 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 ขอเพลงรักเอ๋ยสักวักได้ไหมน้อ ของให้เบิร์ดเหรอ รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล
นั่นน่ะ
ตุ้มหูเหรอ
ไม่ใช่สร้อย
โอ้โหตายแล้วฟ้าแลบเลย
สวยดี
มาไล่บ่อยนะแฟนคลับเต็มหน้าลิฟต์เลยเขาทำอะไรกันไม่รู้ตรงหน้าลิฟต์ หนูอยากเจอพี่โบค่ะพี่อั้น อ่ะ
อืมผู้หญิงผู้ชายไม่
มี FC นะน้องโบ FC น้องโบ ออมที่ชอบ
ผู้หญิง อยากไปเจอเขา
เนี่ยชื่อ TikTok ชื่อว่าออมที่ชอบเบียวโฟคิงอ่ะ พี่เท่งมาพี่เท่งสวัสดีครับไหนอะ แลบแป๊บแป๊บแลบแป๊บแป๊บอ๋อ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ก็ว่าพี่เท่งเล่น TikTok ด้วย
นึกว่าพี่เท่งมา
ฝันเห็นไรอันฝันว่าไงลองเล่ามาสิ เจเจเลิศคิดถึงพี่เจเจอ่ะ เจเจเขาจะมีแบบว่า เขามีความแบบเป็นดีว่าสูงมาก เขาชอบเล่นลูกนี้ไอเจเจอ่ะ ขออนุญาตสอบถามครับร้องเพลงเพี้ยนร้องเพลงเสียงเพี้ยนมาก ถ้าไปเรียนร้องเพลงจะหายเพี้ยน 100% ไหมครับอาจจะดีขึ้น ตรงที่ว่าพอมีครูแล้วครูเขาจะสอนให้เราให้ตรงคีย์ขึ้นเนี่ยได้ใช้หูมากขึ้น พอถ้าหูเราฟังคีย์ปุ๊บเราก็จะจำตามคีย์ได้ แต่ สำหรับบางท่าน ที่อาจจะค่อนข้างยากจริงๆมันก็ต้องใช้เวลา
เจอแล้ว
หยุดเซล นี่ไงที่บอกอะแล้วไปดึงออกทำไมอะ ฮะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย
จะหาสร้อยไม่เจอ
ทุกคนวันนี้ทรงผมแปลกๆไม่แปลกทุกคนไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะผมอะ แล้วถ้าเป็นคนเพี้ยนล่ะคือเขาคนเพี้ยนนะกูไม่กลับ เราฝันมาได้เลขยังเนี่ย ฝันว่าได้ไปอยู่กับไรอัน ที่ไหนอะ ไรอันเมื่อวานมาเล่นไอคอน เอาเมื่อไหร่มาเล่นไอคอนอีก แม่จะพาดูมีโอกาสถ้าไปดูถ้าไม่ไกลมาก เดี๋ยวคุณแม่รอติดตามได้เลย นะฮะ สวัสดีค่ะพี่อันหายไปไหนมาคะ ก็ไปกินข้าวอาบน้ำมานะตามวิถีชีวิตของมนุษย์ทั่วไป แว่นมานี่มา แว่นไปไปไป สวัสดี500ท่านนะฮะ น่ารักจังอ่านข้อความไปครับทุกคนไม่เรียกว่าใครให้ของขวัญหรือไม่ให้เอาจริงก็พยายามอ่านทุกคนแหละขอบคุณนะครับแม่เอครับทุกคนแต่ว่าบางทีพออ่านใช่ปะ แล้วทีเนี้ยอ่านแล้วอธิบายเม้นนั้นไงทีนี้มันก็รันไปเรื่อยเลยไปเรื่อยจะให้มาเลื่อนอ่านใหม่หมดก็ไม่ไหว หน้าเหมือนเลยอันไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้ รอหนูอยู่ฟอร์จูนครับแม่รอเดี๋ยวนะแป๊บเดียววันนี้ร้องไว4 โมง วันนี้จะเปลี่ยนเนื้อลูกอ้อนอีกไหมลูก <laughs> แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ว่าอยากเล่นหรือเปล่า เมื่อวานไง ไป ไปไปไป คือเสื้อมันขาวแล้วมันจะไม่เห็นคอมเมนต์นะงง ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีจ้าไรอันสวัสดีครับ ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วย ไรอันไปเสริมหล่อมาเหรอดูแปลกไปไม่แปลกหรอก เป็นปกติ
หน้าดีขึ้นหรือเปล่า
หน้าดีขึ้นเราดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง
แต่ถ้าถามว่าศัลยกรรมไหมไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้แต่งเสริมเติมแต่งอะไรในใบหน้า
อืม
ก็มีฉีดมีเฉิดตามปกติที่ว่าอยากจะอะไร โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อเชียวขอบคุณครับ อุ๊ยเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายขอบคุณรถไฟนะครับจากคุณพี่I want to monkey วันนี้ฝากใจไปนั่งหน้าเวทีที่เต็มสิแม่หน้าดีขึ้นเพราะเราเป็นคนดีจากข้างในทุก จิตใจเราเป็นคนดีงาม ดีงามแล้วมันจะผุดผ่องประกายออกมาเห็นน้อง นาไหมคะ ใครอะล่าสุดไปดูเรื่องความรักเขาว่า คนเก่าจะกลับมาเชื่อได้ไหม ตั้มอย่าไปเลอะเทอะตั้ม ไปตั้มอย่าไป ประเจิดประเจิงงั้นขอบคุณครับโอ้ยมีส่งจู๊บให้ด้วยโอ้ยน่ารัก สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วย มาณที่นี้นะครับอีกสัก10 นาทีไหม
อืม
ไม่ไป10 นาทีตอนนี้ผอมลงหนักเท่าไหร่คะ70ปลายๆนะฮะพอเราขึ้นมาเยอะไง ทุกคนไปดูตอนคอนเสิร์ตและอันซันฟอร์มดิ โอ้โหสุดติ่งเลยแหละตอนนั้นอะ ตอนนั้นกำลังบึกบักเลยบึกบับเลย ทำไงผอม ใต้คอมเมนต์ กินแซบตอนนั้นกินแซบ
ไม่ใช่อะไรสนิมขึ้นหมดแล้ว
ทุกคนการลดน้ำหนักเนี่ยมันเหนื่อยมากนะเพราะงั้นกินเถอะ กินนั่งสบายกินอิ่มนอนหลับสบายออกกำลังกายเหนื่อย
จะดี
โตไวความคิดเปลี่ยนไปผู้เปลี่ยนไปกันนะครับขอบคุณครับโตขึ้นนะเนาะก็มีอะไรที่แบบต้องเรียนรู้เยอะ
อืม
พี่อ่านคอมเมนต์ด้วยเย่เอ้ยดีใจนะ นี่ไม่ได้กินอส่วนมานานมากแล้วคือไม่อยากกินละ อย่างคือเมื่อก่อนขอบคุณที่ฟังได้ครับอย่างคือเมื่อก่อนนี้กินอส่วน แทบทุกคืน เพราะมันอร่อยเลิศไง สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วมาติดตามฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ หน้าเรียวเยอะเลยค่ะ หมอก็ช่วยด้วยนะแม่ ตอนมาเล่นคอนเสิร์ตแถวบ้านป้ายังอ้วนอยู่เลย นั่นแหละคือไปเล่นทะเลมาแล้วบวมเค็ม ผอมหล่อติดตามมานานขอบคุณครับ อส่วนหอยนางรมใช่เปล่าใช่ อร่อยมากคืออส่วนบางที่คือพูดตรงๆคือกินไม่ได้เลย
อืม
จริงนะถ้าทำไม่ดีอ่ะกินไม่ได้เลย นอนตะแคงเลยหน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวฝั่งเดียว นี่ทุกคนเล่าให้ฟังหนูไปเที่ยวทะเลและตอนนั้นน่ะฉันหิวมากโบฉันหิวมากมันช่วงประมาณ 2 ทุ่มแหละฉันก็เลย search หาร้านอาหารซึ่งร้านอาหารเนี่ยมันอยู่ไกล
อืม
ฉันก็เลยหาร้านใกล้ๆซึ่งใกล้มาก
อืม
ใช่ฉันก็เลยไปร้านใกล้ๆขอบคุณใจส้มนะครับ ใกล้มาก ทีนี้ฉันก็เลยสั่งแกงส้ม แล้วก็เป็นไข่เจียวก้อนอะไข่เจียวซีไม่ใช่ไข่เจียวกลมๆเป็นเหมือนเค้กไข่เจียวเค้กเหมือนเค้ก
อย่างเงี้ยเหรอ เหมือนไข่เจียวปูปะ
อ่ะก็พูดอยู่เหมือนเค้ก เค้กเป็นยังไงไข่เจียวเป็นอย่างนั้น
อืม
สั่งอะไรอ๋อส่วน
อืม
ฉันก็เลย เห็นแล้ว ไข่เจียวมาก่อนฉันยังพอทนได้ฉันยังไม่ได้กินไง แกงส้มมาแล้วเขาทำเหมือนแบบเป็นแกงส้มก้นหม้อไหมฉันอะ
อืม
ผักน้อยมีแต่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรเอ่ย
อืม
แล้วฉันก็ตักไข่ แห้งมากเหมือนทำมาทั้งวันแล้วอะ
อืม
ฉันก็เลยแบบโอ้ยวีนฉันก็เลยวีนบนโต๊ะแหละฉันก็ พูดผงผางอะ แต่คราวนี้เอาส่วนมาเสิร์ฟอะดิเอาส่วนมา เหมือนสลามอะ อย่างเงี้ย ฉันก็เลยเลือกกินแค่หอย
แสดงว่าที่มันเหมือนที่เราไปกินที่ใต้วันนั้นน่ะ
ฉันก็เลยเลือกกินแค่หอย
เออ
ทีนี้อีหอยก็จืดจืดก็ไม่ได้ปรุงอะไรมาเลยอะ
อืม
ไม่เลิศเลยนะนี่คือแบบไม่ work
คนหิววีน
ติดตามนะครับอุ้ยคุณน้องฟอร์มชนิพัฒน์ด้วยน้องฟอร์มอยู่ไหนอะ เนี่ยตอนนี้หนูเลยกิน clean ทุกคนกิน clean แล้วก็ออกกำลังกาย แต่ที่นี้จะหลุดบ่อยหน่อยเพราะว่าที่นี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยทำแต่งาน ก็จะคุมอาหารเอาแต่ว่าไม่ได้กินอะไรแบบพร่ำเพรื่อแบบ เยอะแยะ ดูแม่เขาพูดโอ้ฮ่าฮ่าอีหอยจืด อย่าพูดอีอย่างนั้นดิแม่ กินยอดข้าว แบบโบดิ กินยอดข้าวตัวอะไรกินยอดข้าว
ยาข้าวคือเบียร์
อ๋อ เรียกว่าให้เธอเป็นไอ้นี่
กินยาข้าว อะไร
ฮะเป็นกระบือ
เหรอ
นึกว่ากระบือ
ยาข้าวคือเบียร์อย่าไปตีความอย่างนั้นนี่
ก็จะคิดอย่างนั้นอะ
อย่ามาพูดคำนั้น
จิตฉันไม่บอกอย่างนั้น
มันเป็นแผลฝังอยู่ในใจอย่ามาพูดคำนั้นเลย
จะพูดกระบือดูเพราะกว่า
เออ
ซึ่งกระบือเนี่ยกระบือขายได้แพงตัวหนึ่งกันหลายล้านนะโบถ้าเราเป็นกระบือที่มีคุณค่านะแต่ไม่
กำลังไปได้ดีเลย
ทุกคนหน่วยสื่อกล้องไม่นิ่งนะเพราะว่ายอดข้าวคือแอลกอฮอล์ <laughs> มีอะไรในใจกับโบปะ
เยอะเลยล่ะ
พูดสุภาพมากลูก <laughs>
สุภาพน้อย
จำกันได้ไหม คือจำใครไม่ค่อยได้อะต้องพูดชื่อมานะ อยากกินหอยทอดกรอบหน้าอร่อยนะครับพี่ ไม่ค่อยชอบ หอยทอดกรอบแบบอุ้ยคุณดีมเฟนเดอร์สวัสดีครับอาจารย์ดีมนะฮะอาจารย์ดีมช่วงนี้เขาก็ หัวใจเขาก็โอเคมีความรักที่อบอุ่นหัวใจดีงามเลย ไม่ได้ว่าไป เสียอกเสียใจอะไรมากมายนะ
ไปไปไป
ถามโบว่ามีอะไรใจกับอั้นไหมดีกว่า
ไป
รู้เยอะมันอะ
มีเวลาสักวันไหมล่ะ
อยากกินอส่วนที่เฮ้ยขอบคุณจานดีมครับกับหมวกคาวบอยนะฮะ คนที่เป็นแฟนคลับพี่ตั้งแต่ป.2 อะค่ะ
อืม
ตายแล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่นะตอนนี้หนูอยู่ปมอะไรนะ
ปสองเหรอ
ปอะไรนะ ตั้งแต่ป.2 เหรอตายแล้วฉันต้อง แก่แล้วสิ
หึ
ทองม้วน13ค่ะป.2 8 ขวบ 8 ขวบ 9 10 11 12 13 5 ปีแล้ว อ๋อพี่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
แม่ได้ที่จอดรถยังคะ
พี่หน้าเหมือนคนที่ชื่อกาบดิตจำปาสินเลยค่ะ
โอเคแม่จอดอยู่หน้าห้างใช่ไหม
ไม่ใช่ของพี่จำปาสินมีปลาปากาลันด้วย
เขาได้ล็อกที่จอดรถไว้ให้เราไหม
รูบีจางรูบีจาง อะไรวะ
อื
สร้อยที่คอน่ารักดี
มโอเคแม่เดี๋ยวจะไปหาเอาโอเคค่ะ
โบลองเปิดแมปดูได้ว่าจากนี้ไปกี่นาที ชั่วโมงไหม
ไม่ถึง เปิดอยู่เมื่อกี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอะ นะฮะตอนนี้กี่ใจแล้วไม่รู้200,000เท่าไหร่ละ
40 นาทีอะ
170,000ละขอ200,000ใจแล้วเดี๋ยวไปละ อีก30,000ใจเท่านั้น อยากให้พี่มาอีกเดี๋ยวเจอกัน จำได้แล้วที่เจอที่ใต้ใช่ไหมน้องคนเนี้ยพี่จำได้แล้ว วันนี้ไม่ไปคอนเหรอครับไปสิคะ อยากให้มาหาดใหญ่บ้างจังไก่ทอดอะนะ นิ้วจะล็อกแล้วนี่ไงนิ้วล็อก รอ200,000แป๊บนั่นน่ะ หนูกำลังช่วยอยู่เนี่ย สวัสดีสวัสดีแม่ด้วยครับแม่ไก่จันจวงนะครับ คุณแม่ เดี๋ยวรอเลยเขาไม่มารายการนะทุกคนมาวันนี้รอ on air โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ สถานะโสดอยู่ในโหมดเหงาใจชีวิตฟรีสไตล์แฟนเลิกไปนานละ โสดอยู่ดีๆมันก็มีจังหวะอะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่ แม่แก้วก็มา แม่แก้วปิ้งไก่เหรอ ไม่เห็นน่ะ ทุกคนจ๋าถ้าเกิดว่าเห็นใครเข้ามาแล้วแบบเป็นพี่ๆหนูอะฝากด้วยนะหนูไม่ค่อยเห็น นี่ไงแม่แก้วมาแล้วแม่แก้วสวัสดีครับ มาตั้งนานแล้วนะเห็นไหมล่ะ อีแก้วปิ้งไก่ และอันของพี่โหน่งน้อง คิดถึงน้องโหน่ง คุณโหน่งเนี่ย เขาเป็นคนดีนะเขาพาหนูไปเจอแจ็คสันหวังนะ เออเขาไปกอดคอแจ็คสันหวังเลยนะ แจ็คสันหวังแบบผลักออกเลยอู้ you dirty นี่ dirty you สกปรกเนี่ยบอก ร้องใหม่เนี่ยมันจะได้อัดอ่ะไม่อัดนะอัดนะ1 2 3สถานะโสดอยู่ในโหมดเหงาใจชีวิตฟรีสไตล์แฟนเลิกไปนานละ โสดอยู่ดีๆมันก็มีจังหวะอ่ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ นี่ผมจำตอนอย่างนี้ไม่ได้ จำได้ประมาณนี้ เดี๋ยวหนูไปแกะหนูไปแกะ ขอบคุณ200,000ใจนะครับเดี๋ยวยังไงเราพบกันนะฮะวันนี้ที่ห้างฟอร์จูน นะครับพระราม 9ต้องขอกลับทุกของรางวัลนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกใจด้วยที่กดให้นะฮะ